Navigator ไปกับ JAM วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการพฤกษาวิลเลจ 24 รังสิตคลอง 2 บ้านเดี่ยว 2 ชั้นสไตล์โมเดิร์นให้ความเป็นส่วนตัวลงตัวทุกฟังก์ชัน สามารถจอดรถได้ 2 คัน ขนาดพื้นที่ 39 ตารางวา 130 ตารางเมตร จำนวน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปกันเลย การเดินทางไปยังโครงการพฤกษาวิลเลจ 24 รังสิตคลอง 2 โดยมุ่งหน้าไปบนถนนนิมิตรใหม่ฝั่งขาออก แล้วขับตรงไปเรื่อยๆ จนสุดทางจนเจอสามแยก ให้เลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าสู่ถนนลำลูกกา ให้ขับต่อไปเรื่อยๆ จนเจอทางขึ้นมอเตอร์เวย์ ให้เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนเลียบทางด่วนลำลูกกา จากนั้นให้ขับต่อไปตามทางจนเจอถนนรังสิตคลอง 2 ให้เลี้ยวซ้าย ทางเข้าโครงการอยู่ทางด้านซ้ายมือติดกับถนนใหญ่ค่ะ ถึงแล้วจ้า โครงการพฤกษาวิลเลจ 24 รังสิตคลอง 2 สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management